สวัสดีค่ะ เรามาที่ไหนกันเนี่ย
พัดเขาไม่เปิด
เรา
พัดเขาไม่เปิด
อ๋อ คุณพัดไม่เปิด เราก็เลยมาที่
ที่ห้องห้องแอร์
ห้องแอร์ กินอะไรกัน
คือมันเย็นไง
ฮะ
คือเย็น
เย็น เรามากินอะไร
เป็นน้ำแข็งเลยอะ
เรามากินซุกี้บุฟเฟ่ต์
ก็จะกินเส้นสีเขียวตามป้ายเขา
อืม
แล้วพอก็จะกินน้ำ
ที่นี่คือร้านอะไรรู้ไหม
ร้านไม่รู้
ถามแม่สิร้านอะไร
ไม่รู้ นี่นี่คือร้านไฮโซมากๆ
นู่น
ร้านใหญ่
ร้านไฮโซมาก
ร้านแบบใหญ่อะ
โอเค
ร้านแบบอยู่ในด้วยไม่นิดเดียว
ตอนแรกเราจะไปกินร้านอะไร
ร้านพับ
ร้านคุณพัด แต่ร้านคุณพัดอะไรนะ
ร้านพัดปิด
ปิดไม่ขาย
ใช่ แต่ร้านพัดอะไม่ได้อลังการอย่างนี้นะ
อ๋อ ไม่ได้รังการ แต่คนเนี้ย รู้สึกยังไง
อยากกินหมูกระทะไม่อยากกินคุกกี้
ๆแต่ร้านหมูกระทะไม่
เปิดเล่นน้ำเปล่า
ก็เลยต้องมากินร้านห้องแอร์ใช่ไหม
ใช่เลย
เพราะว่าร้านร้อนๆเขาไม่เปิดเขาไม่มีพัดลม
เอออยากได้
โฟไม่ถอดรองเท้าใส่รองเท้า
ไม่ใช่ไม่มีพัดลมไม่มีแอร์
โอเค
แอร์เต็มหัวห้องเพราะนี่มันเป็นห้องเย็นๆแอร์นี่แอร์บ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย